นี้นะคะเราก็จะมาทำคณิตป หก นะคะ แบบฝึกหัดนะ หน้าที่ หนึ่งร้อยแปด ยังอยู่ในเรื่องของทศนิยมอยู่ค่ะ เป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ เรามาต่อข้อที่ห้ากันเลยดีกว่า ร้านจำหน่ายเครื่องซักผ้าไฟฟ้า เอาใหม่นะคะ ร้านจำหน่ายเครื่องไฟฟ้ากำหนดราคาเครื่องซักผ้ายี่ห้อหนึ่งดังต่อไปนี้ค่ะ เครื่องซักผ้าพลังเทอร์โบ ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ เงินผ่อน ถ้ากรณีที่ซื้อเงินผ่อนนะคะ จะจ่ายครั้งแรก ห้าพัน บาท ผ่อนต่ออีก หก เดือน เดือนละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ถ้าจูนต้องการซื้อเครื่องซักผ้ายี่ห้อนี้นะคะ แบบเงินผ่อน จูนต้องจ่ายเงินมากกว่า ซื้อแบบเงินสดกี่บาทนั่นเองค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหม น้องก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะจ่ายเงินผ่อนนั้นนะคะ มี ห้าร้อย ใช่ไหม บวกกับอะไร บวกกับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ คูณ เราต้องจ่ายระยะเวลา หก เดือนก็คูณ หก เข้าไป จากนั้นก็ไปบวกอีก ห้าพัน แค่นั้นเองนะ เออ แล้วมาเปรียบเทียบกันว่า เฮ้ย นะ เงินผ่อนที่เราได้มาเนี่ย มันมากกว่านะ มากกว่าเงินสดอยู่กี่บาทนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาเงินผ่อนกันนะ ว่าเงินผ่อนเนี่ยทั้งหมดเป็นเงินกี่บาทนะจ๊ะ อืม นะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ อ่า จ่ายครั้งแรก จ่ายครั้งแรก ห้าพัน บาท ผ่อนต่ออีก หก เดือน ผ่อนต่ออีก หก เดือน เดือนละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า ใช่ไหม สตางค์ อ่ะ คิดเป็นเงินนะ คิดเป็นเงินนะ ก็เอา หก นะคะ ไปคูณกับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ก็จะเป็นทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะ ครูขอเขียนคำตอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคูณพร้อมๆกันนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวครูขอทดข้างล่างละกันนะคะ อ่ะ เป็นคูณนะคะ สองเก้าห้าศูนย์ เจ็ดห้า เดี๋ยวทศนิยมเดี๋ยวเราค่อยใส่กันทีหลังนะคะ คูณด้วยหกนะ อืม สองเก้าห้าศูนย์เจ็ดห้าคูณหกนะคะ ป่ะไปพร้อมกันนะคะ หกห้าเท่าไหร่เอ่ย หกห้านะคะ หกห้าสามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม หกเจ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกอีกสามเป็นสี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่นะ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกอีกสี่จ้า หกห้าสามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามนะคะ หกเก้าห้าสิบสี่ ถูกไหม ห้าสิบสี่ บวกอีกสามเป็นห้าสิบเจ็ดนะคะ ทดห้านะ หกสองเท่าไหร่เอ่ย สิบสองบวกอีกห้านะ หกสองสิบสองบวกอีกห้าเป็นสิบเจ็ดนั่นเอง ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะ ลองดูนะ ในโจทย์ที่เราทำมาเนี่ย ทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเราก็นับในหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง เติมจุดแบบนี้นะคะ นะ คำตอบก็คือ อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่จุดห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ โอเค ได้คำตอบข้างบนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมา อันเนี้ยนะคะ อันนี้นะ จ่ายครั้งแรกคือ ห้าหมื่น นะคะ จ่ายต่ออีกหกเดือนเป็นเงินเท่านี้ ดังนั้นรวมจูนจ่ายทั้งหมดกี่บาท อ่ะ รวมนะคะ รวมจูนจ่าย จ่ายเงินนะคะ ครั้งแรกนะ ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ บวกกับอะไร หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะ เจ็ดร้อยสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เขียนคำตอบก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาบวกพร้อมๆกันนะ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ อ่ะ โอเค ห้าสิบสตางค์ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ ห้าสิบสตางค์นะคะ มา การบวกนะคะ การบวกนะ ครูเขียนบวกข้างล่างนะคะ เอาจำนวนเยอะขึ้นก่อนนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่ นะคะ จุดห้าศูนย์แบบนี้นะ อันนี้ ห้าพัน ไม่มีจุด ถูกไหมล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเป็นจุดศูนย์ศูนย์นะคะ ใส่ให้ตรงหลักนะ หลักพัน โอเค แล้วก็บวกกันจ้ะ เราก็มาบวกกันนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะคะ สี่บวกศูนย์ได้สี่ ศูนย์ เจ็ด สิบสอง ทดหนึ่งค่ะ นี่ไง ได้เป็น สองหมื่น เท่าไหร่เอ่ย สองพันเจ็ดร้อยสี่ นั่นเอง อ่า นี่ไง ไม่ยากเลย อันนี้กรณีที่เขาซื้ออะไรเอ่ย เงินผ่อนใช่ไหม เราไปดูดิ เราไปดูว่า เอ้ย ถ้าซื้อเงินสดเนี่ย มัน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ดังนั้น เออ เราซื้อแบบเงินผ่อนเนี่ย มันมากกว่า มากกว่าอยู่กี่บาท เปรียบเทียบราคากันว่ามันมากกว่าอยู่กี่บาท ก็เอามาลบกันเท่านั้นเองค่ะ นะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ จูน ทำไมเอ่ย จ่ายเงินมากกว่าเงินสด จ่ายเงินผ่อน มากกว่าเงินสดนะ ก็เอา สอง อ่า เงินที่ใส่ทั้งหมดนะคะ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ แบบนี้ จุดห้าศูนย์ ลบกับเงินสดของโจทย์ค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่ หน่วยเป็นบาทนะ โอเค นะ คำตอบนะคะ ก็คือ แปดร้อยสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ อ่ะ เดี๋ยวเราลองลองลบพร้อมกันนะคะ น้องๆจะได้ฝึกไปด้วยนะ โอเค ลบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย มันไม่มีทศนิยมใช่ไหม น้องใส่จุดศูนย์ศูนย์ไปข้างหลังค่ะ สองหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะ ลบกันค่ะ ป่ะ ได้ศูนย์นะ ห้าลบศูนย์ได้ห้า สี่ลบศูนย์ได้สี่ ใส่ศูนย์จ้า เจ็ดลบเก้าได้ไหมล่ะ ไม่ได้ ยืมสองมาเป็นหนึ่ง เป็นสิบสี่ เอ้ย สิบเจ็ดนะคะ เก้า อะไรเอ่ย นะ สิบเจ็ดลบเก้าได้เท่าไหร่ ได้แปดนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ถูกไหม สองสองได้ศูนย์ ดังนั้นตอบแปดร้อยสี่นั่นเองนะคะ แล้วเราก็ตอบสรุปให้เรียบร้อยนะคะ ตอบเท่าไหร่เอ่ย แปดร้อย แปดร้อยสี่ค่ะ แปดร้อยสี่จุดห้าศูนย์นะคะ แปดร้อยสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ เสร็จแล้วข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ